อยากจะแนะนำอะไรให้คนทางบ้านมาออกรถกับที่นี่ไหมไหมคะ
อ๋อก็ลองมาออกรถที่นี่นะคะ ใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทก็ออกรถได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเป็นออโต้คาร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาออกรถกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ
พัชราพรค่ะ
พี่พัชราพรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ฝนค่ะ
พี่ฝนนะคะ วันนี้มาออกรถรุ่นอะไรกับเราคะ
อีซูซูดีแม็กค่ะ
อ๋ออีซูซูดีแม็กนะคะ แล้วก็ออกรถง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ใช่ แล้วก็ใช้แค่ออกรถแค่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะครั้งแรก แล้วก็จ่ายอีกเก้าร้อยบาทถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากถามความรู้สึกว่าออกรถกับที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็เซลล์ take care ดีอะค่ะ ก็ดูแลบริการลูกค้าดีอะค่ะ ก็เลยมาออกรถที่นี่
อ๋อ นะคะ ก็บริการดีด้วย แล้วก็ดูแลดีนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำอะไรให้คนทางบ้านมาออกรถกับที่นี่ไหมไหมคะ
อ๋อก็ลองมาออกรถที่นี่นะคะ ใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทก็ออกรถได้แล้วค่ะ
อ๋อ นะคะ ก็ขอบคุณพี่พัชราพรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ